สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หงจะแนะนำการทำกางเกงป้ายข้างหน้าเป็นจีบแบบผ้าถุงนะคะ โดยที่เราต้องมี pattern กางเกง แล้วก็ตัดเป็นทรงเอเล็กๆนะคะ แล้ววิธีการก่อนเย็บเนี่ยจะต้องมีการดึงเป้าดึงยังไงรอชมดูนะคะ ป้ายข้างหน้าเนี่ยคือพอป้ายแล้วมันอยู่ที่เราต้องดูจากรูปร่างลูกค้านะคะ จะป้ายชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ กางเกงจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ อันนี้ อันนี้คือขวา อันนี้คือซ้ายนะคะ อย่างนี้ ทีนี้เวลาเราจะป้ายเนี่ย ป้ายเนี่ยก็จะคือป้ายเหมือนผ้าถุงอะค่ะ ก็จะยื่นมาอย่างนี้ เราจะป้ายแล้วให้มันเฉียง ก็ได้ หรือจะให้เขาตรงก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ทีนี้ป้ายเนี่ยมันก็จะเป็นจีบที่ออกมาจากตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ที่เราจะยื่นออกมาเป็นจีบนะคะ ยังงงอยู่ใช่ไหม ทีนี้ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ชิ้นหลังนี้ไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะ นำชิ้นหน้านำชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ ชิ้นหน้าเนี่ยเวลาสร้างกางเกงแล้วมันแล้วแต่แล้วแต่ทฤษฎีของแต่ละคนนะคะ แล้วแต่สูตรนะคะ แต่ของพี่หงเนี่ยเวลาสร้างแล้ว ชิ้นหน้าจะหันหน้ามาอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้พอเราจะแทรกจีบเนี่ย พี่หงต้องใช้ฝั่งนี้นะ แล้วก็เราก็กิ้งเกล็ดนะคะ กิ้งเกล็ดออกมา อันนี้จะเป็นเกล็ด ตรงนี้จะเป็นแนวกระเป๋าค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่วงเป้าหน้านะคะ ที่ต้องมาร์กตำแหน่ง เพราะเวลาเวลาเย็บเป้าสองฝั่ง จะต้องให้จุดนี้อยู่ตรงกันไม่ให้ขยื่นนะคะ ทีนี้เวลาเราจะยื่นป้ายเนี่ย เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งนะคะ แผ่นใหญ่หน่อยเลยค่ะ แล้วก็พับเลยค่ะ พับกึ่งกลาง พับแล้วก็ทบเป็นจีบไปเลยค่ะ ทีนี้อยู่อยู่ที่เราจะจินตนาการแล้วนะคะว่าเราจะทบจีบเนี่ยให้ใหญ่ขนาดให้ไปกว้างขนาดไหน อันนี้กางเกงนะคะ อันนี้คือขาข้างในนะคะ เนี่ยขาข้างใน อันนี้คือกลางหน้า เราก็ต้องจินตนาการว่าเราจะป้ายเนี่ย เราจะยื่นออกมาเนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเราจะเอียงก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะต้องพับกระดาษเอียงนะคะ ทีนี้พี่หงต้องการตรงค่ะ ไม่ถึงกับตรงมาก ต้องการจะให้ตรง แล้วก็มาระดับนี้ แล้วก็ จากจากจากกึ่งกลางเนี่ยค่ะพี่หงจะให้ป้ายมาทับฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเอวดูจากเอวนะคะ ดูระดับเอวว่าเราจะป้ายเท่าไหร่ จะจากกลางออกไปสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้ว อยู่ที่รูปร่างคนใส่นะคะอยู่ที่เราเลยค่ะ ทีนี้พี่หงต้องการให้ป้ายออกมานะคะ สี่นิ้ว เห็นไหมคะสี่นิ้ว แล้วก็ต้องการให้ข้างล่างเนี่ย เล็กกว่าข้างบน นี่นะข้างบนนี้สี่นิ้วนะคะ ข้างล่างเนี่ยสามนิ้วครึ่ง อย่างนี้ พอเราป้ายสี่นิ้วอย่างนี้นะคะ เรานำ pattern นะคะ มาวาง มาวางอย่างนี้เลยค่ะ จีบเนี่ยเขาจะอยู่ข้างในพี่หงไม่ได้ใช้วิธีแยกกระดาษ นะคะพี่หงจะใช้วิธีวางวางทับเป็นจีบแล้วก็กลิ้งเลยค่ะพี่หงจะให้จีบเนี่ยออกมาจาก จากกลางเนี่ยถอยหลังไป หนึ่งนิ้วนะคะ จีบนะคะจะถอยหลังมาหนึ่งนิ้วพี่หงก็ตั้งอย่างนี้ พอหนึ่งนิ้วแล้วเราก็ลาก หาแนวอะค่ะ ลาก ตรงลงมาให้เอียงนิดๆนะคะ แล้วจับเส้นที่เราลากเนี่ยค่ะ ให้ตรงกับจีบข้างใน จีบข้างในนะนะคะ ให้ตรงกันอย่างนี้ แล้วก็หาอะไรมาทับค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลิ้ง แผ่นหน้าเนี่ยค่ะ ลงไปข้างล่าง อย่างนี้นะคะ พี่หงก็จะ ไม่กลิ้งพี่หงจะขีดลงไปเลยค่ะ ก็จะได้เป็นทรงกางเกง อย่างนี้นะคะ ส่วน ตรงนี้เราต้องใช้วิธีกลิ้งค่ะ ปกติเนี่ยเขาจะแยกกระดาษไง แต่พี่หงจะใช้วิธี จับกระดาษพับเป็นจีบไปเลย แล้วเราก็กลิ้งขาเนี่ยค่ะ กลิ้งส่วนเนี้ย อีกซีกหนึ่งเนี่ยค่ะลงไป เป้าตรงนี้ด้วยนะคะ ขาข้างล่าง อย่าลืมเกล็ดนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราขีดแต่ข้างบน กิ้งเกล็ดลงไปด้วยค่ะ ตรงนี้เราก็ทำให้รู้ว่า กลางกับกลางจะได้เจอกัน นะคะ เห็นแนวไหม เรานำชิ้นนี้ออกนะคะ แล้วเราก็กลางออกมาเงี้ยค่ะ เส้นที่เป็นจีบเมื่อกี้เราก็ขีด ที่เป็นรอยเมื่อกี้นะคะ เราก็ขีด ตรงนี้ก็เป็นรอย ตรงนี้คือจีบเมื่อกี้เนี่ยค่ะ นะคะ เราก็จะป้ายมาอย่างนี้ เวลาเราต่อกัน อันนี้ข้างขวาใช่ไหมคะ ข้างขวาเนี่ยจะตัดเป็นแผ่นอย่างนี้ ข้างซ้ายก็จะมีแค่นี้ เวลาเราเย็บกันก็อย่างนี้ พอต่อเป้าแล้วนะคะ เราก็จับอย่างนี้ค่ะ ทบลงไปก็จะเขาก็จะบังเป้าเวลาใส่นะคะ อย่างเงี้ยจะทำเป็นซิปข้างก็ได้ หรือจะทำเป็นซิปหน้า ถ้าทำซิปหน้าตรงนี้จะต้องใส่ขอบแล้วก็ยื่นมา แล้วมาเกี่ยวตะขอ ต้องเกี่ยวสองทีนะ ถ้าถ้าจะทำป้ายทับอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจะใส่ซิปหน้า ต้องเกี่ยวตะขอสองที ไม่งั้นตรงกลางจะหล่นนะคะ เดี๋ยวพี่หงแต่งให้เสร็จ แล้วเราก็ลากเส้น อันนี้คือเส้นจีบใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็แต่งเส้นขาเนี่ยค่ะ เราก็ พับกระดาษมาก่อน แล้วก็ค่อยเอา pattern มาวางทาบ ทีนี้ตรงนี้ไม่มีเอวใช่ไหม เราก็นำชิ้นนี้นะคะ มาต่อ เนี่ยเส้นเอวก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือกึ่งกลาง ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือกลางหน้า จุดนี้กับจุดนี้เนี่ย เนี่ย แนวเนี้ย ก็คือจุดเดียวกัน ตรงนี้คือจีบ นะคะ วิธีดึงเป้านะคะ จับคู่กันนะคะ